ยามเช้า ลมพัดแผ่วผ่านลานวัด วัดเล็กๆ ริมทุ่งนาเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกเอี้ยงเกาะสายไฟร้องแจ้วแจ้ว กับเสียงพระสวดเบาๆลอยออกมาจากศาลา ใต้เงาต้นโพใหญ่ มีหมาตัวหนึ่งนอนขด มันคือดำนิน หมาสีดำสนิท ขนมันเงา แต่ผอมจนเห็นซี่โครง ตาเป็นประกายเศร้าและเหนื่อยอ่อน เจ้าดำนินคือแม่หมาจรที่ต้องต่อสู้กับชีวิตทุกวัน แม้ตัวเองจะหิวแค่ไหน แต่ทุกค่ำคืน เจ้าดำนินยังคาบเศษอาหารเล็กๆ น้อยๆ กลับไปยังมุมมืดใต้กุฏิไม้เก่า ที่ซ่อนลูกน้อยไว้สี่ตัว ลูกๆ คือลมหายใจเดียวที่ทำให้เจ้าดำนินมีแรงอยู่ต่อ ตกค่ำพระสวดมนต์จบลง ชาวบ้านทยอยกลับบ้าน ความมืดเข้าปกคลุมวัด เสียงลูกหมาเล็กๆ ดังแผ่วๆ ออกมาจากใต้กุฏิ ดำนินรีบเร่งหาของกิน เจ้าดำนินวิ่งไปตามกองขยะ คุ้ยหาแม้แต่เศษข้าวบูดหรือกระดูกเล็กๆ ที่เหลือจากสำรับของชาวบ้าน เมื่อกลับถึงรัง ลูกๆทั้งสี่รีบกระโจนเข้าหา อาปากเล็กๆ ส่งเสียงเจียวแจ้ว ดำนินวางอาหารลงแล้วเลียหัวลูกอย่างอ่อนโยน แววตาเจ้าดำนินเต็มไปด้วยความรัก ทั้งที่หัวใจบีบแน่น เพราะรู้ว่าอาหารเพียงเท่านี้ไม่พอให้ลูกๆอิ่มท้อง คืนหนึ่ง ดำนินเจอกองเศษอาหารเหลือจากโรงทาน เจ้าดำนินรีบวิ่งไปหมายจะคว้า แต่หมาตัวใหญ่ลายขาวดำกระโจนออกมาขวาง ขู่เสียงต่ำพร้อมแยกเขี้ยว แม้จะตัวเล็กกว่า แต่เพื่อลูกๆ ดำนินไม่ยอมถอย ดำนินพุ่งเข้าใส่ กัด ฟัด ร่างเล็กๆ กระเด็นล้มหลายครั้ง เลือดซึมจากแผล แต่สุดท้าย ดำนินก็แย่งเศษกระดูกออกมาได้ แม้เพียงชิ้นเดียว แต่ก็เพียงพอให้ลูกๆได้แบ่งกัน เมื่อกลับถึงรัง ลูกๆทั้งสี่รีบกรูเข้ามาเลียตัวแม่ด้วยความห่วงใย ความเจ็บปวดนั้นแปลเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นทันที เช้าวันถัดมา เด็กชายคนหนึ่งชื่อต้น มานั่งใต้ต้นโพ เขาเห็นดำนินคาบอาหารชิ้นเล็กๆ วิ่งกลับไปหา ลูกๆเล็กๆโผล่ออกมารับอย่างตื่นเต้น ต้นนั่งเงียบๆมองภาพนั้นด้วยหัวใจสั่นสะท้าน เขากลับบ้านแล้วเอาข้าวคลุกปลามาใส่ถุงให้ ตอนแรกดำนินลังเล มันยืนห่างๆมองถุงข้าวในมือเด็กชายด้วยความระแวง แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนและน้ำเสียงเรียกเบาๆ มันก็ค่อยๆเดินเข้าไป หางกระดิกอย่างไม่รู้ตัว นั่นคือครั้งแรกที่ดำนินสัมผัสความเมตตาจากมนุษย์อย่างแท้จริง เมฆดำปกคลุม เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่ว หมู่บ้านเข้าสู่ฤดูฝน หยาดน้ำเทลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง น้ำเจิ่งนองลานวัด ลูกหมาของดำนิน ตัวเล็กๆ เปียกปอนจนสั่นสะท้าน ดำนินพยายามลากเศษผ้าเก่ามาปูรองพื้น หวังให้ลูกได้อุ่นขึ้น แต่ไม่เพียงพอ เด็กชายต้นวิ่งฝ่าสายฝนมาพร้อมลังไม้เก่า เขาช่วยจัดวางไว้ให้ใต้กุฏิเพื่อให้ลูกหมาทั้งสี่ตัวนอนหลบฝนได้ ดำนินนั่งเงียบๆมองตาเด็กชาย แววตามันเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง แม้จะพูดไม่ได้ แต่หัวใจบอกชัดว่า ขอบใจนะ ตั้งแต่วันนั้น เด็กชายต้นกลายเป็นเพื่อนคนสำคัญ ทุกเช้าเมื่อเขาเดินไปโรงเรียน ดำนินจะวิ่งตามจนถึงประตูรั้ว พอถึงเวลากลับบ้าน ดำนินก็นั่งรออยู่ตรงเดิม เด็กๆคนอื่นที่เห็น ต่างเอ็นดูพากันแบ่งขนมและเศษอาหารมาให้ด้วย ลานวัดที่เคยเงียบเหงา เริ่มมีเสียงหัวเราะ เพราะมีแม่หมาสีดำที่ชื่อดำนินคอยวิ่งหางกระดิกต้อนรับทุกคน คืนหนึ่ง รถบรรทุกอาหารเก่ามาทิ้งไว้ใกล้วัด กลิ่นหอมลอยไปทั่ว ดึงดูดฝูงหมาจรจากรอบๆเข้ามาแย่งชิง ดำนินเองก็มาหาอาหาร แต่แล้วหมาตัวใหญ่จากตลาดสี่ห้าตัวพุ่งเข้ามาล้อม เสียงขู่คำรามดังลั่น ดำนินถูกต้อนจนเกือบมุมกำแพง มันสู้เต็มแรง แต่กำลังไม่อาจสู้จำนวนได้ โชคดีที่พระในวัดออกมาตะโกนขับไล่พร้อมไม้กวาด ฝูงหมาถอยหนีไป ดำนินบาดเจ็บเต็มตัว มันค่อยๆเดินกลับไป ลูกหมารีบกรูเข้ามาเลียแผลที่แม่ด้วยความห่วงใย แม้เจ็บแค่ไหน แต่มันก็ยังยิ้มในใจ อย่างน้อย ลูกยังปลอดภัย ถึงวันบุญใหญ่ วัดสว่างไสวด้วยธงหลากสี เสียงกลองยาวดังสนั่น ผู้คนขนอาหารมามากมาย เด็กชายต้นแอบแบ่งข้าวเหนียวไก่ย่างมามอบให้ดำนิน มันคาบไปแบ่งลูกๆด้วยความสุขที่สุดในรอบหลายเดือน ผู้คนเริ่มจำได้ว่า แม่หมาดำนินคือตัวเดียวกันที่คอยเฝ้าวัด และไม่เคยทำร้ายใคร หลายคนเริ่มเอ็นดู ถึงขั้นบางคนคิดจะหาบ้านใหม่ให้ดำนินและลูกๆ กาลเวลาผ่านไปไม่กี่เมื่อง ลูกหมาทั้งสี่ตัวโตขึ้นจนวิ่งซุกซนไปทั่วลานวัด บางตัวขี้อ้อน บางตัวดื้อ แต่ทุกตัวก็แข็งแรงเพราะการดูแลของแม่ ดำนินยังคงเป็นผู้นำหมาจรในวัด มันสอนลูกให้รู้จักระวังรถ รู้จักคนใจดีและคนใจร้าย ชาวบ้านหลายคนเริ่มนำอาหารมาให้ทุกวัน ความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับฝูงหมาจรกลายเป็นสิ่งที่อบอุ่น บ่ายวันหนึ่ง แสงแดดลอดผ่านกิ่งโพใหญ่ ลานวัดเงียบสงบ ดำนินนอนเหยียดยาวอย่างสบาย ลูกๆวิ่งเล่นไล่กันไปมา เด็กชายต้นนั่งเคียงข้างลูบหัวดำนินเบาๆ แม้ดำนินจะไม่เคยมีบ้านจริงๆ ไม่มีเจ้าของคอยใส่ปลอกคอ แต่ดำนินมีครอบครัว มีลูกน้อยที่แข็งแรง และมีความรักจากผู้คนในวัด นั่นเพียงพอแล้วสำหรับหัวใจของแม่หมาจรผู้ชื่อดำนิน